สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ส่วนสัปดาห์นี้นะเราก็จะมาพูดถึงนะคะ เรื่องสุดท้ายของเทอมนี้ก็คือดนตรี ไทยในประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งนักเรียนก็เรียนมาแล้วใช่ไหมคะ ก็คือในสมัยสุโขทัยนะคะสมัยอยุธยา สมัยธนบุรีนะคะ นี้สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนในสมัยรัตนโกสินทร์ นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนแล้วเนี่ยนะคะ นักเรียนก็สามารถจะทำใน ใบงานที่คุณครูให้นักเรียนไปและแผ่นสุดท้ายนะคะนักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ ไปเรียนกันเลยนะคะ สมัยรัตนโกสินทร์นะคะ เขาบอกว่าดนตรีไทยเนี่ยมันได้พัฒนามาจากเดิมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ จะมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับดนตรีไทยในสมัยเนี้ยนะคะ มันแบ่งออกเป็นเหตุการณ์ใน รัชกาล แต่ละรัชกาลนะคะ เราก็มาดูว่ารัชกาลที่แต่ละรัชกาลเนี่ยมันมีเครื่องดนตรีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง แล้วก็มีวงดนตรีอะไรขึ้นมาบ้างนะคะ รัชกาลที่ 1 เขาบอกว่า ฟังให้ดีนะลูกนะคะ ได้เพิ่มกองทัดอีกหนึ่งลูกในวงปี่พาทย์ และเพิ่มระนาดเอกในวงมโหรีนะคะ เรียกว่า ระนาดมโหรีนะคะ ต่อไปรัชกาลที่2นะคะ ดูดีๆ ฟังดีๆนะคะลูกนะคะ ได้ริเริ่มการบรรเลงปี่พาทย์ประกอบเสภานะคะ แล้วก็เพิ่มฆ้องวงในวงมโหรี นะคะ ต่อไปนะคะ รัชกาลที่3นะคะ ก็ได้คิดค้นระนาดทุ้ม แล้วก็ฆ้องวงเล็กนะ ซึ่งจะเรียกว่าวงปี่พาทย์เครื่องคู่นะคะ แล้วก็ได้เพิ่มขลุ่ยหลีบที่มีเสียงสูงกว่าขลุ่ยเพียงอนะคะ แล้วก็ระนาดทุ้มและฆ้องวงเล็กขึ้นในวงมโหรีนะคะ เรียกว่าวงมโหรีเครื่องคู่นะคะ ต่อไปนะคะ รัชกาลที่4นะ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็ทรงสร้างระนาดทุ้มเหล็กและระนาดเอกเหล็กนะคะ เมื่อไปรวมอยู่ในวงปี่พาทย์ จึงเรียกว่าวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่นะคะ ส่วนวงมโหรีนั้นน่ะก็ได้เพิ่มดนตรีระนาดทองนะคะ โดยนำซอด้วงซออู้มาเล่นผสมผสานกันนะ จึงเรียกว่าวงมโหรีเครื่องใหญ่ รัชกาลที่5นะคะคือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะคะเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะคะทรงปรับปรุงวงปี่พาทย์นะคะแล้วก็ได้มี วง ดนตรีคือวงปี่พาทย์จะเรียกว่าเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่5ก็คือวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะคะ ต่อไปรัชกาลที่6นะคะเขาบอกว่าดนตรีในสมัยเนี้ย มันเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยแล้วก็มีการจัดตั้งมหรสพมีกรม บัญชาการนะคะกรมโขนหลวงกรมพิณพาทย์หลวงนะกรมเครื่องสายฝรั่งหลวงและกรมช่างมหาดเล็กนะคะสำหรับสร้างและก็ซ่อมเครื่องดนตรีนะคะก็จะมี เครื่องดนตรีปี่พาทย์ประดับมุกประดับงา นะคะ รัชกาลที่7นะคะพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะก็ทรงตั้งวงเครื่องสายส่วนพระองค์นะคะ โดยพระองค์เนี่ยทรงซอด้วงนะสมเด็จพระบรม ราชินีก็ทรงซออู้นะ และพระองค์ก็ยังทรงพระราชนิพนธ์เพลงไทย ไว้อย่างไพเราะเลยทีเดียวเช่นฟังให้ดีๆนะลูกนะคะเพลงราตรีประดับดาวเถานะคะ เพลงเขมรละอองค์เถานะคะเพลงโหมโรงขึ้นกระทบฝั่ง3ชั้นนะคะ รัชกาลที่9นะเขาบอกว่านะคะ ทรงให้การสนับสนุน นะวงการดนตรีไทยนะ ตลอด รัชกาลเลยนะคะแล้วก็ทรงให้มีการรวบรวมเพลงไทยต่างๆนะโดยบันทึกโน้ตเพลงให้ถูกต้อง แล้วก็ทำไมคะจัดพิมพ์ขึ้นเป็นหลักฐานเพื่อ นำไปเผยแพร่ให้รู้จักกันนะคะส่วนรัชกาลที่10นะคะก็ทรงให้การสนับสนุนวงดนตรีไทยอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วก็ทรงสืบทอดพระอัจฉริยภาพทางดนตรีสากลนะคะ ตามรอยพระยุคลบาทนะคะ ของรัชกาลที่9นะคะก็มีการประยุกต์การบรรเลงให้มีรูปแบบที่หลากหลายนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะนักเรียนก็นำไหมคะนักเรียนก็ได้เรียนในเรื่องของสมัยรัตนโกสินทร์นะคะแต่ละรัชกาลนะคะ เมื่อนักเรียนน่ะเรียนแล้วนะคะนักเรียนก็ไปทำใน ใบงานที่คุณครูให้ไว้นะคะในหน้าสุดท้ายเลยนะคะแล้วนักเรียนก็ส่งให้คุณครูนะคะในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ